ครับอ่ะ
นมัสการค่
กราบนมัสการ
นมัสการ
ะ
ครับ
ขอเจริญพรเนาะ เบิก ทรัพย์นาคีกับโอปอแล้วก็ แม่ตู
เอ๊ะ ตู
แล้วก็แม่
พร พร
พรแล้วก็พ่อสวัยแล้วก็กราบคารวะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ได้มาเยี่ยมผมมาเยี่ยมอาจารย์ศรีเนาะ ผมก็ดีใจนิมิตหมาย วันนี้ก็เห็นสายงานสร้างเดินสร้างถ่ายทำสร้าง ที่ปฏิบัติธรรม ที่ลานปู่เราเนาะ
ครับ
ก็เห็นอยู่อาจารย์ก็ติดตามอยู่ก็เป็นบารมีอย่างยิ่งที่เราสร้าง รอยพระพุทธศาสนาเรายังคงอยู่กับพวกเรา อาจารย์ก็เดินสร้างเหมือนกันเมื่อวานนี้ก็ไปหาอาจารย์ต้อมไปเรื่องอะไรหลายอย่าง ไปเรื่องวัดเรื่องวา เห็นทีมงานเราได้ไป ถ่ายทำจุดนั้นจุดนี้ เช่นวัดพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ สร้างนั่นแหละอาจารย์ก็ขอฝาก ญาติโยมทุกท่าน ทุกรูปทุกนามที่ว่าเป็นสายบุญกัลยาณมิตร ของชาวพุทธเรา อาจารย์ก็ขออนุโมทนาบุญกับทีมงาน YouTube ทุกช่อง ทุกสาย ที่ช่วยกันเผยแผ่พระพุทธศาสนา เมื่อเห็นลูกศิษย์มาอาจารย์ก็ใจอ่อน <laughs> น้ำพึ่งเรือเสียพึ่งป่า เนาะ ก็เห็นเป็นภาพที่สวยงามเห็นพวกเราวิ่งถ่ายทำกันเป็นภาพที่สวยงาม อาจารย์ก็ดีใจ อาจารย์ไม่ได้ทีมงาน YouTube ไม่ได้ เบิกทรัพย์นาคีหรือว่าโอปอ นำพาอาจารย์มาอยู่จุดนี้อาจารย์ก็ไม่ได้สร้าง องค์พระสร้างห้องน้ำไปเรื่อยๆ การสร้างไม่มีวันสิ้นสุด เราเอาบารมีเอาบุญเราไว้เพราะว่าเรามาสายสร้าง ให้เราเอาวันนี้ให้ดีที่สุด ห้องน้ำเราก็ไปได้ 80% 80% แล้วห้องน้ำผู้หญิง ก็ได้ทีมงาน YouTube ไปแหละบอกญาติบุญ ศรัทธาญาติโยม เราก็ช่วยกันสร้างแต่ละที่ก็สร้างเนาะไม่ว่าจะเป็นวัดนู้นวัดนี้เราถ่ายทำเผยแผ่พระพุทธศาสนาเนาะ อันนี้ก็เป็นแรงอย่างหนึ่งเพราะว่า ถ้าจะนั่งสมาธิบวกคูณกิจเราก็ไม่ถึงเพราะว่าเราไม่ถึงนั่นเราแค่พระธรรมดา <laughs> อาจารย์ก็จะเข้าเรื่องเลยเนาะ
ครับ
อาจารย์ก็ให้ญาติโยมพิจารณาให้เป็นแนวทางทีแรกอาจารย์ว่าจะไม่ออกแต่ว่าก็สงสารญาติโยมอันนี้ก็ลูกศิษย์ เพราะว่า มันตัดกันไม่ได้ รูปหน้าก็คาจมูก เพราะว่า เบิกทรัพย์นาคีก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาก็คบกันมานานจนรู้ใจกันอันนี้ ก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาผ่านทุกอย่างผ่าน ธรรมะมาทุกอย่างเนาะ วิ่งกันตลอดผ่าพวงโขงลงแตนมั่งหากันตัวพวกเราไม่ได้ดูกันอาจารย์ก็นั่งหัวเราะกลัวพวกเราไม่ได้เล่นโชคกัน เจ๊ตู่ก็เอาทุกอย่างเจ็บปะเขียเร็วบอกว่าไปก็เห็นอยู่พ่อสบายก็ไป เห็นกันนั่นแหละให้เราดูพากันเราถ้าเราไม่ได้เขาพวกเราก็ไม่ได้เฮได้ฮากัน ให้เราคิดว่าก็เป็นเรื่องสนุกอย่างก็เป็นหนังละครสัก นิมิตความฝันของอาจารย์ อาจารย์ก็ฝันว่า มีผู้ชาย สวมชุดขาวเอาเต่ามาให้อาจารย์5ตัว เต่า5ตัว แล้วก็กบ6ตัว แล้วก็งูอีก3ตัวงูจงอางแล้วก็กับงูเห่าอาจารย์ก็จับเอามาอุ้ม งูม้วนม้วนมาอาจารย์ก็ถือเอาแต่เมื่อวานนี้ก็เห็นงูจริงๆมานอนอยู่ตรงข้าง
โอ
สีดำ
อื้ ม
เรา <laughs> ก็กลัว แต่ให้พวกเราแปลเอาก็แล้วกัน
งู อืม
ตัวเด้ออะออด
นี่หมูไม้นี่หมูที่
อื
ครับ
มันจะที่เอง
เพิ่นมานอนอยู่นี่บ่ค่ะ
มานอนนี่เนี่ยมาเฝ้าอาจารย์นี่แหละบัดเพิ่นก็เลื่อยลงไปข้างนั้น
อัน
อืม
ฝันจังได๋อาจารย์ย้ำความฝันนี่
มา
ผมฝันว่าผู้ชาย
พุทธสอง โอ้
ใส่ชุดขาวแต่ว่าบ่ผมยาวดอกผมสั้น
นั่นน่ะ
เอาอันนั้นมาผมน่ะ พอสวัยเบิกทรัพย์นาคีแม่พร ตูเอาเต่ามาให้ผมน่ะ5ตัว
เต่าห้าตัวต้องมีห้า
แล้วก็กบน่ะ6ตัว
กบหกตัว
บาดนี้เอางูเห่ากับงูจงอางมาผมน่ะ3ตัว
73
งูจงอางตัวหนึ่งงูเห่าน่ะ 2
73 5งูเป็นเจ็ด
73
งูจงอางเท่าใดก็ค่ะ
ตัวหนึ่งเพิ่นม้วนมาใส่กันนะอาจารย์ก็เลยกำเอาแล้วก็ กบกับอาจารย์หอบเอาสินะหอบใส่เอิก
อืม
เป็นผู้ชายใส่ชุดขาวดิ แต่ว่าตัดผมแสก
อืม
สมัยโบราณนะครับ
ผู้ชาย
สมัยโบราณแต่ว่า
ผู้ชาย ผู้ชายผู้ชายกำลังหกนี่แหละ
เพิ่นสิสักลายอยู่นี่ล่ะ
อืม
อืม
สักลายเป็นจั่งซี้
ค่ะค่ะ
ครับผม
ชายกำลังหก
เก้าห้าโตสี่ห้า
เบิ่ง หนึ่งเบิ่งจั่งหนึ่งก็คือจั่งภาพคล้ายๆภาพเหรียญเก่าปู่นะ
อีตีจั่งใด โอ้ย จำก็ได้ พระตี
ภาพ ภาพเหรียญ จำเหรียญคำสนดได้บ่
อืม อืม ปูทรงปูถือโท
ค่ะอ๋อค่ะอันนี้ความฝันของปู่
ทรงผมสิคล้ายๆกันน่ะนะ
ถ้าตีเป็นจะตีเป็นตัวไหนครับ
ผู้ชายก็กำลังหกอยู่แล้วเนาะเต่ากำลังห้า ห้ากับสามน่ะเต่า
ครับ
ค่ะ
งูนี่บ่
ว่า
งูเจ็ดก็บ่งูก็บ่เจ็ดก็แปดนี่
อืม เจ็ดอันงูสามตัว
งูสามตัว เอากบให้อาจารย์เอาเต่าให้อาจารย์น่ะห้าตัว
ห้าตัว
กบน่ะหกตัว
กบหกตัว
อ๋อ
แล้วก็งูสามตัว
โอ้สามตัว 563
เก้าหก มัน96ตัว
อันนี้ได้สามตัวมันได้ค่ะ 563
96
แต่ว่า
ต้องให้อาจารย์ลองแปลดู
ครบกับเก้า
งูจงอางตัวหนึ่งงูเห่าน่ะสองแต่ว่าเพิ่นม้วนใส่กันเ
แต่ภาษาโบราณเขา
กบก็
อาลูก
9669 งู
แต่ภาษาโบราณเขาตีเป็นกบคือเก่าเด้ตีกันเด้
ก็ กบหกโตวก็6996
เพราะว่า
แม่นคนโบราณตีกันเด้บ่คือตีเฮาเด้
ฝันมาจั่งซี้
96
96นำตัวหนึ่งเนาะ
แม่น
เอา 96
ค่ะเนาะ
การันตีโลด
เอา
บัดนี้เต่าห้าโตว
96
พากันตีเอาโลดเด้อ
4554งูสาม
ตีเอา
คือหลายแท้ที่นี่
โตว 3773 มีสามหาง
พอแล้ว พอแล้ว
ซ้ำนั่น
เอา54เอาตัวหนึ่ง
เอา
แต่ว่าในความ
มีสามหางอีหลีความฝันเรา
เออ
แต่ว่าความตีของอาจารย์คือว่า
มีสามหาง
54บ่
แต่ความหมายของอาจารย์เด้อหาอาจารย์ของอาจารย์เด้อว่าตีเด้อ965
นั่นล่ะ
อาจารย์ตีนะครับ
คันเลขสามตัวสามตัว965
สามตัว 965
พากันพิจารณาเบิ่งแต่ว่าผมบอกได้แค่ความฝันว่าในฝันว่าอีหลี
เอาเขียนหน่อย
965เฮาเติมเข้าอีกเนาะ
สามตัว
อืม
มันก็บ่หลายดอก
965มัน
ห้าหาง มีสามตัวนำ
โอ้ย6 กับ9ตัวเดียวกันนั่นล่ะ
เท่านั้นแล้ว
ค่ะคือตีสองอาจารย์ ค่ะก็สิอันนี้ให้ FC ตีไปพร้อมๆกันเนาะค่ะผู้ใดตีตัวใดก็ไปเอาตัวนั้นเนาะเพราะว่าปู่เพิ่นบ่อันนั้นแล้วเพิ่นให้เว้าแต่ความฝันให้ฟังเนาะปู่แม่นบ่
แต่ว่า
แม่นความ
ปู่ว่าบ่เขียนให้คือเก่าเนาะ
แม่นๆๆๆ
ค่ะ ที่ตีออกมาคร่าวๆคือ563 965 73 96กับ54ก็บ่ถือว่าหลายตัวเนาะค่ะเนาะ เอ้าทำไม
เพราะว่าเบิกทรัพย์นาคีตีคิ้วเดะเพราะบ่เคยพลาดเดะ
ตัดเนี่ย ตัด
เพิ่นตี
เต็มแน่เลย ค่ะ
ให้เราเบิ่งพิจารณาเป็นแนวทาง
อันนี้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ
ขอ ดูจากบานนะขออนุญาตเนาะ
อ๋อ
อ๋อ
ถือร่มทางกันเจ็บ
โยมมาใส่ที่นั่น
563 965 73 96
มาแตะดอน
มาทดสอบ
54
มาถวาย
อืม
เอา
อันนี้ก็เป็นแนวทางความฝันของพระอาจารย์ตีเรานะครับ
อีหยังก็
หรือว่าพระธุดงค์นะครับ ที่ท่านฝันเห็นงู
เอา
สามตัว
ครับถือไปเลย
เต่ากี่ตัวนะครับอาจารย์
เต่าหาตัว
เต่าห้าแล้วอะไรอีกครับ
กบนะหก
กบหกนะครับผม
งูคนเอางูให้สามตัว
ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางความฝันของพระอาจารย์นะครับทางแอดมินก็ได้ตีแล้วนะครับ เดี๋ยว จะ ทำภาพนิ่งไว้ที่ท้ายคลิปนะครับ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไปต่อกันที่ไหนไปทำที่ไหนเดี๋ยวมารับชมและรับฟังในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ